สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวย ViP น่าใช้ หนึ่ง คันนะครับ คันนี้ออปชั่นแจ่มๆเลยนะครับ กับ Toyota Camry สองจุดสี่ V ตัวท็อปปี สองพันเจ็ด นะครับ รถสวยเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเจ็ด ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการจัดส่ง รับประกันการโอน จัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ คันนี้ออปชั่นจัดมาเต็มนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพุชสตาร์ทนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า มีแอร์หลัง แล้วก็มีม่านข้างนะครับ มี cruise control แล้วก็ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ สุดคุ้มเลยครับ คันนี้ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ มีพัดลมเป่าก้นนะครับ เย็นสบาย ติดฟิล์มให้ใหม่เรียบร้อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ Android ติดมาเรียบร้อยนะครับรถสวยมากๆนะครับ เบาะคู่หน้านี่เป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ พนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีม่านข้าง มีม่านหลังไฟฟ้า มีแอร์หลัง ระบบออโต้เย็นหน้าเย็นหลังเลือกได้เลยนะครับ ลองชมได้เช็คได้นะครับ รถสวยทรงดีสภาพงามมากๆครับ ปี สองพันเจ็ด สภาพเรียกว่าแจ่มๆแบบนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ดูดีมีระดับแน่นอนนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ ใครชอบหาอยู่จัดไปครับ มาชมภายในดูบ้างนะครับ สำหรับคลิปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ภายในสวยๆ มาชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับมาดูได้เลยครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ จอ Android มาพร้อมนะครับ นี่ครับ เบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้า มีม่านหลังแล้วก็มีม่านข้างนะตรงนี้ดึงขึ้นมานะครับ ส่วนม่านหลังจะเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแอร์แถวสองนะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ เย็นอิสระซ้ายขวาเลือกได้ เย็นหน้าเย็นหลังก็เลือกได้นะครับ นี่ครับ มีม่านหลังไฟฟ้ากดปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับโดยรวมก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ใครหาคัมรี่นะครับ คันนี้ สองจุดสี่ ออโต้ตัว V ตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันเจ็ด ถึงรถจะเก่าก็ยังพอได้ผ่อนนะครับ ผ่อนประมาณ สี่พัน ปลายๆนะครับ ผ่อน ห้า ปี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย มาชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ มีรูปนะครับ รูปก็ยังมีต่อนะครับ คลิปก็เป็นเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ พอดีฝนจะตกก็เลยเอาไว้ข้างในนะครับ ถ่ายข้างใน เนี่ยกว้าง สายพระสายครูผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่น่าใช้มากๆครับ เหมาะสมกับ งานแล้วก็เหมาะสมกับฐานะแน่นอนครับ ถึงปีจะลึกนะครับ แต่ก็คือคัมรี่นะครับ ได้ความหรูหราและส่วนของการซ่อมบำรุงดูแล ต้องบอกเลยว่าซ่อมง่ายอะไหล่เยอะครับ รุ่นนี้อึดถึกทน เครื่องนี้ทนมากๆนะครับ คันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ เนี่ยใครสนใจก็เอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับ อึดถึกแน่นอน ใช้ง่ายๆ ดูแลสบายใช้กันยาวๆ กว้างขวางดูดีมีระดับคัมรี่ ขับหล่อๆไม่อายใครแน่นอนครับ สายพระสายครู สายผู้ใหญ่บ้านกำนันสายตำรวจได้ทุกสายครับนี่ครับ คือกว้างนะเดินทางทั่วไทยขับนิ่งๆเลยครับ คันนี้ สองจุดสี่ อัตราการกินน้ำมันก็จะประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ครับ ไหลลอยนะครับ ทางไกลสบาย เครื่องสมบูรณ์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับได้ทั่วไทย ขับได้สบายใจแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ใครหาก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ มือเดียวสภาพกริบๆเลยนะครับ ดูรูปต่อนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเครดิตดีก็ออกรถได้นะครับ ถึงปีจะเก่าแต่ก็ยังได้ผ่อนนะครับ ก็จะผ่อนสูงนิดหน่อย ก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับสำหรับคันนี้เดิมทีก็คือสวยหรูดูดีมีระดับคือ Camry แน่นอนครับ